วันหนึ่งผมมาอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ไม่รู้ว่าโรงเรียนแห่งนี้อยู่ที่ไหน แต่ตัวของผมก็ได้เดินตรงเข้าไป ไม่เห็นมีไรเห็นมีแต่คราบหยากไย่ พอเดินเข้าไปเหมือนมีคนเดินตามดาก แต่หันหลังไปกลับเจอแต่ความอ้างว้าง เดินหาทางออกแต่ไม่เจอโคตรลำบาก เดินวนหลายรอบจนแทบจะเป็นประสาท เลยเดินไปกะจะปลดปล่อยที่ห้องน้ำ เวลาตอนนี้น่าจะประมาณตีสาม ถึงจะปลดปล่อยแต่ไม่มีน้ำให้ล้าง บอกกับตัวเองอีกไม่นานเดี๋ยวก็ส่าง เลยลองตบหน้าของตัวเองสักสี่ที เพราะคิดว่าคงจะฝันอยู่ในตอนนี้ แต่ทำไมถึงไม่ยอมตื่นสักกะที หรือความฝันนั้นอยากให้เราหลอนกว่านี้ เลยลองไปหาเดินเล่นอยู่ที่ริมสระ เป็นสระที่ร้างแต่ใบไม้แห้งเต็มสระ เดินหาทางออกอยู่แถวแถวที่ริมสระ แต่รู้สึกเหมือนคนเดินตามเป็นจังหวะ จากที่ผมนั้นได้เดินไปและเดินมา ผมก็เจอกับหญิงผมยาวอยู่ต่อหน้า แต่ผู้หญิงนั้นก็รีบเดินตรงเข้ามา ผมก็เลยรีบวิ่งไปแบบไม่รอช้า และผมนั้นดันวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้า ผีผู้หญิงก็กระโจนใส่ผมทันใด ผมนั้นก็เลยสะดุ้งตื่นในทันใด และก็ได้รู้ว่าผมนั้นแค่ฝันไป